สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับแฟนนี่นะครับยูนิฟอร์มนะครับ ยูนิฟอร์มก็วันนี้คือมันมี patch ใหม่เข้ามาใช่ไหมแล้วก็มีไอเทมที่เปลี่ยนใหม่เยอะมากเลยครับอย่างเช่นดาบฟาร์มหรือไอเทมหลายๆอย่างนะครับซึ่งพี่มีอยู่ในหัวตอนที่พี่อัด คลิปนะครับแนะนำไอเทมนะครับก็เลยเป็นการทดสอบนะครับไอเทมชิ้นนี้กันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่ามันคือไอเทมอะไรนะครับ เรากดเข้าไปดูที่เกียร์ก่อนเลยนะครับสำหรับแฟนนี่นะครับเกียร์ที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้วายุนะครับ แล้วก็ Raptor Machete นะครับแล้วก็อันนี้เป็นดาบกระชากชีพนะครับแล้วก็ Raptor Machete 4อันเลยเฮ้ยทำไมพี่ใช้มีดฟาร์ม4อันเลยครับเหตุผลเนี่ยที่ใช้มีดฟาร์ม4อันเนี่ยก่อนหน้านี้มีดฟาร์มนะครับจะบวกความเร็วในการ โจมตี12นะครับแต่ว่าเขาตัดคุณสมบัตินั้นออกไปนะครับ Raptor Machete นะครับตอนนี้มันจะเพิ่มเจาะเกราะ15นะครับซึ่งเจาะเกราะเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติด้านบนซึ่งไม่ทับซ้อนกันนะครับในเมื่อเราออก4อันเนี่ยก็จะเป็นเจาะเกราะ60นะครับรวมกับวายุที่เจาะเกราะกายภาพ40ก็เป็น 100% นะครับส่วนอันเนี้ยทะลวงกายภาพ15นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปนับมัน ก็คือทะลวงกายภาพ15บวกเจาะเกราะ 100% damage อยู่ที่70 70 140รวมกับอันนี้200 260 damage นะครับ260 damage เจาะเกราะ100ทะลวง15แล้วก็มีเซต emblem เราเนี่ยน่าจะทะลวงอยู่ที่ประมาณเกือบ10นะครับก็ทะลวง25นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นดูกันครับว่า ไอเกียร์ส้นตีนแบบเนี้ย <laughs> มันจะเจาะเกราะแรงจริงเปล่า คือเอาจริงๆอ่ะมันแฟนนี่ยังไงก็ต้องมีไอเทมป้องกันตัวนะอย่างเช่นดาบวิเศษหรืออะไรพวกเนี้ยอันนี้พี่อยากลองเจาะเกราะ 100% จริงๆจะใส่อีกอันหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าไปเห็นทะลวงพอดี ไปเห็นทะลวง15นะครับก็เลยเอาอันนั้นดีกว่านะครับ เราก็เลือกไปที่แฟนนี่เลยครับแฟนนี่อยู่ไหนวะแม่งไม่ได้เล่นนาน แฟนนี่ นี่ เจอแล้ว
Sir, what's your command?
แฟนนี่นะครับ skill ปะทะเราก็ใช้ตามล่านะครับส่วนเซต emblem เนี่ยเราจะใช้นักฆ่ากายภาพนะครับซึ่งบวกทะลวงกายภาพอีก 9.43 ก็เกือบ25เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับไอสิ่งที่เราคิดกับจินตนาการกับความเป็นจริงนะครับว่าชิบหายแค่ไหน <laughs> ซึ่งพี่ก็ไม่ได้บินนานแล้วแหละเพราะว่าช่วงนั้นที่แฟนนี่มาหายๆนะครับ รอเริ่มนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีบาร์มอนลูบี้ไลลายุนเจ้าไซคอบฝั่งเราเนี่ยมีฟังโก้แฟนนี่มอสคาร์บออโรล่าแล้วก็ไซคอบ โอ้มีตัวล็อก ทั้งสองฝั่งเลย เหลือพี่ม่อนนะครับพี่ม่อนจะช้านิดนึงนะครับเราก็ต้องขึ้นเลนบนเหมือนเดิมครับออกไอเทมชิ้นแรกก็ต้องเป็นมีดฟาร์มอยู่แล้วนะครับ
Smash them!
Raptor Machete ก่อนเลย
Troops deployed!
เดี๋ยวค่อยออกอย่างอื่น
Is not a game.
เดี๋ยวเราจะมาบินตีลังกาผาดโผนกันนะครับในทุ่งลาเวนเดอร์ไม่ใช่
Sir, what's your command?
ตรงกลางเนี่ยมีไลลากับพี่มอสนะครับ นี่เราจะโดนตีนหมดเลยยังไม่รู้เลยดูดิแล้วออโรร่าก็ไม่มาด้วย รักกันจุง ชิบหายแล้วไม่มีใครมาช่วยตีด้วยคงจะเจอคีปฆ่าหรือจะเจอฝั่งตรงข้ามฆ่าแหละปัญหาละ มา ไม่ทำเป็นเซียนนะครับ
Sir, what's your command?
โอ้ยลืมไปมันมีดฟาร์มมัน เราไปเลือกมีดฟาร์มตั้งแต่แรก เวลามันออกมันจะ ไม่นี่ครับไม่ค่อย work
Affirmative.
พี่มอนเขาจะปั่นใส่เราทำไมเนี่ย วิว บินไป
War is not a game.
เอาอีกแล้ว โอ้กากจุงเบย คือที่ว่ากากนี่คือ ไม่ได้เล่นนานแล้ว คือปกติอะ <laughs> ปกติมันต้องออกมีดฟาร์ม500ก่อนไง
Affirmative.
ไม่เป็นไรครับเราฟาร์มไปเรื่อยครับ ฟาร์มแบบเยือกเย็นด้วย
War is not a game.
ตรงนี้ไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ มีพี่ยุนกับรูบี้นะครับ
Sir, what's your command?
ไปดีกว่า โอ้ยมีนี่ด้วยมีของดีลากเข้าป่าก่อน <laughs> ไลลามึงมาทำไม เนี่ยนี่แน่กดกันดื้อๆนี่แหละโอ้ย อุตส่าห์แอบอย่างสบายใจ ไลลาขโมยรูนไปอีกต่างหาก
Sir, what's your command?
บามอนมาครับ เอาเด้ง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 
Affirmative.
ชิบหายละ เนี่ยพอถ้าไม่ได้เล่นนานๆนะครับความเคยชินมันจะไม่มีต้องบอกเลยว่าความเคยชินไม่มีเลยครับ
Is not a game.
เราก็ยังมุ่งมั่นฟาร์มต่อไป warp กลับบ้านก่อนครับเราใกล้ได้ Raptor Machete แล้วนะครับ
Sir, what's your command?
ด้านบนเนี่ยไซคอบบามอนตรงกลางไลลาครับ พยายามบินให้นี่ละกัน โอ้โหใกล้เข้ามือแล้ว นี่แน่
You have slain an enemy.
ได้มาหนึ่งคิวแบบงงๆ
Affirmative.
ตีเข้าไปครับ เรามี Raptor Machete นะครับเราก็เลยตีแรงหรือมีดฟาร์มด้วย เรียกให้มันดูดีดูหรูดูอลัง <laughs> สุดท้ายมันก็คือมีดฟาร์ม
Has been slain.
โอ้
Affirmative.
ไม่เอาไซคอบไม่เล่น อย่า ไอ้นี่นี่ <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่ออาชามาแล้วคีป ที่รัก
What's your command?
โอ้ my darling จริงๆอยาก ulti creep มากเลยขี้เกียจเดิน
Affirmative.
มึงก็ขึ้นไปกันเลยมอสมึงเห็นไหมล่ะไม่มีใครกันกับกูเนี่ย เอาโลล่า AFK ไปแล้วครับ นี่แน่
Our turret is under attack.
กดระเบิด creep ก่อน
War is not a game.
คือบินไปเนี่ยไซคอบมัน ulti ใส่แน่นอน กูตายแน่ ไปดีกว่า อ้าวโยนไม่โดนอีก ว้าว เจอไลลาฆ่าแล้ว
Affirmative. You have been slain.
เหมือนรู้ชะตากรรมล่วงหน้า
Destroyed a turret.
อะไรแฮกๆวะ มอสแม่งก็เพอเจอร์
Sir, what's your command?
ไอ้กูบินโง่ไปให้มันฆ่าเองเนี่ยแหละ
An enemy has been slain.
เอาลูนก่อน
An ally has been slain.
Sir, what's your command?
An enemy has been slain.
ไม่ทันฟังโก้ฆ่าไปแล้วครับ มีบาร์มอนแอบอยู่ในป่าเดี๋ยวมึง
Request backup.
War is not a game.
แน่ บินผ่านไปแล้วก็บินผ่านมา อะไรมอน นี่แน่
What's your command?
ทำไมไลลามันวิ่งตามเราจังวะ มาแล้วครับ วายุนะครับตอนนี้เราเจาะเกาะ
Backup.
15แล้ว เอาดีไหมเนี่ยหมันไส้ไลลาวะโอ้โหมีบาร์มอนกลัว
Affirmative.
ดูปั่นคีปทีเดคีปสะดุ้งอ่ะ คีปสะดุ้งได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ไลลามาอีกแล้วครับมีออโรล่าครับออโรล่าเอาแล้วออโรล่าต้องสั่งแล้วสั่งลาไลลาแล้วเอาทำไมมันไปโดนตัวนู้นเล่า
Kill. Turtle resurrecting soon.
Affirmative.
ออกอะไรวะ ไม่รู้ ออกไปเถอะตีป้อมก่อน นี่ก็เดินย่ำต็อกได้นะ
You destroyed a turret. An enemy has been slain.
What's your command?
นี่แน่
Your team destroyed a turret.
Affirmative.
ฟาร์มคลิปต่อไปครับเราต้องการออกไอเทมให้ครบนะครับ
Sir, what's your command?
ฟาร์มต่อไปไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
Affirmative.
โอ้ย ลูนเนี่ยพอไม่ได้เล่นใช่ป่ะ ก็จะไม่ค่อยสนลูนอีกแล้ว <laughs>
Is not a game.
An enemy has been slain.
นี่อันติใส่ คีปด้วยโคตรโหดอ่ะ
An enemy has been slain.
ก็ฟาร์มต่อไม่สนใจ
Sir, what's your command?
เขาบอกว่ายังไม่ถึงที่ของเรา ยังไม่ถึงเวลาของเรานะครับนี่ครับดูตีทีละพันนะครับ ทำไมมันออกยากออกเย็นจังวะ มาได้แล้ว นี่เขาบวกกันแทบเป็นแทบตายนะครับแฟนนี่ก็ยังตี เต่าตีคีปตีเต่าอยู่ครับโอ้ยโคตรหนักอ่ะดูตีดิ
Ally has slain the turtle.
ติดคีทีรู้เรื่องอ่ะ ไหน วะ
War is not a game.
โอเตะตีนตีนตีน
Ally has been slain.
ตีน
Initiate retreat.
Affirmative.
ตีนจ้า วาร์ปกลับบ้านดีกว่า โอ้เสียงมอซอยตกใจเอ้ยไม่กลับแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะมาดูการบินผาดโผนนะครับ โอ้โหกระโดดข้ามฟ้าก่อนกูจะตาย โดนไซคอบ ยุนเจ้ามาทำไมตายไปซะ
Killing spree.
โคตรเลือนน่ะ
War is not a game.
รีเจนเลือดก่อน กูรอดมาได้ไงวะ แม่งสั่งโจมตีต่างหากจบเลยแล้วน่ะ ไม่เอาสิกูยังออกของได้ไม่ครบเลย ไม่ไปกูไม่ไป ตีป้อม ไม่จบ
What's your command?
กูจะเอาของให้ครบ บินโอ้ ดูตีป้อมโคตรแรงอ่ะ510อ่ะ
Your team destroyed a turret.
Affirmative.
นี่มันเบสิกพื้นฐานไปไม่ได้ Raptor Machete 1,200นะครับ แพงชิบหายเลย มีดหาอะไรวะ
War is not
ไม่ต้องมายุ่งกับข้านะข้าขอตีคลิปลำพังเงียบๆไปยุน มาแล้ว Raptor Machete อันที่2นี่ทำเป็นเซียนมันเรียนมา หนูตี700อะ773อะ แต่กับคลิปมันแรงอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่กับ ฮีโร่เนี่ย เรายังไม่รู้ว่าคุณสมบัติมันแรงขึ้นมากแค่ไหน นี่ครับเราเห็นไลลาครับ สาวน้อยไลลานี่เป็นไงเล่า เป็นไงเล่าโหดสัตว์รัสเซีย
War is not a game.
ไซคอบมันแย่งรูนเขาอะ จะบอกได้เลยว่าเมื่อกี้อันติไปแฟนนี่แม่งคอขาดเลยไอเนี่ย <laughs> ไปแล้วยูฮู กลับบ้าน <laughs> นี่มีคนง่ายเลย
War is not a game.
Turtle resurrecting soon.
Sir,
บินไปต่อครับ เรามาทดสอบความเกรียนเราต่อครับ พี่เต่าครับพี่เต่า ไป บินหาเต่าก่อนฟันหู800อ่ะ เฮ้ยแรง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 แต่ไม่รู้ว่ามันเจาะเกาะมันเต็มสุดที่เท่าไหร่นะ แต่เห็นเนี่ยตอนนี้แรงอยู่
Ally has slain the turtle.
มาอีกอันแล้วมาอีกอันแล้ว ไม่ ชูชูชู
Is not a game.
นี่เนี่ย โอ้โห
Sir, what's your command?
ใส่ขอบกูเกลียดขี้หน้ามึง แม่งเอ้ยมึงวิ่งหนีไปไหนแล้ว
War is not a game.
แม่งเอ้ยหมันไส้
Legendary!
วาร์ปกลับบ้านได้ไหมกูยังออกไม่ครบเลยมึงรอกูก่อนอีกอันนึงเนี่ย ถอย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 ไม่นะ
Affirmative.
เออตายไปหาให้หมด <laughs> ดีใจเพื่อนตาย คนมีความสุขเลย <laughs> เพื่อนตายทำไมมีความสุขวะ
What's your command?
เพื่อนตายทำไมมีความสุขจังวะ บามอน เสร็จมึง
Affirmative.
เพื่อนตายมีความสุขจุงเบอ <laughs> อย่ามายุ่งกับข้า
Sir, what's your command?
ข้ามาฟาร์มคีปของข้า
War is not a game.
เจ้าดูความชิบหายที่ข้าจะออกเจาะเกาะอันสุดท้ายมาแล้วมาแล้วแรปเตอร์มาเชเต้ ในที่สุด mission ข้าก็สำเร็จ ตอนนี้ก็เข้าสู่ภารกิจกวาดล้าง
Affirmative.
นี่ไง ดูความแรงด้วยดูความแรงด้วย ดูความแรงด้วย ดูความโหดสัตว์รัสเซีย มันไปไหนวะ ไปไหนวะ โอ้ย
What's your command?
กูเห็นลายๆอยู่แวบๆไปไหนแล้วไอยุน
An ally has been slain.
ไอยุนนี่ดิ
Legendary.
หนีกูไปไหน
War is not a game.
ข้าจะออกอะไรดี
What's your command?
<laughs> ข้าจะออกอะไรดีท่านจอมยุทธ ข้าเดินฟาร์มข้าต่อ ข้าได้มาตั้ง13แล้วนะ
Affirmative.
นี่แน่
Turtle resurrecting soon.
หูบอกได้เลยว่าแม่งเจาะเกาะแบบ 100% นี่แม่งแบบดูแค่ปั่นคลิปที 1,200 อ่ะ
Sir, what's your command?
เกียนอีกแล้วนะเราตั้งแต่เช้ายันค่ำ <laughs> ใครเขาสั่งให้ทำ
War is not
อุ้ยอุ้ยหลบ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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งบามอนมึงรอกูก่อน นี่บามอนมึงรอกูก่อนโอ้โหไม่น่าเลย <laughs> บามอนแม่งมีอมตะอีกต่างหาก
An enemy has been slain. Enemy killing spree. An ally has been slain. Shut down.
รอเกิดนะครับ ไม่รู้อีกนานแค่ไหนจะเกิดโอ้ข้างล่างนี่ฆ่ากันรัวๆครับยุนจงยุนเจ้านี่ฆ่าทีมเราเป็นว่าเล่นเลยครับ เห็นทีมเราเป็นผักปลาขนาดนี้ครับ แฟนนี่ผู้เหิมเกิมอย่างเราจะรอช้าอยู่ใหญ่ครับ นี่ลูนเลินไม่เอาด้วยครับบินไปแล้วครับหมูไอยุนมึง ไอยุน
War is not a game.
ไปไหนวะ มานี่ไอยุนไอยุนโอ้โหยุนแม่งหลังแทบขาด
Affirmative.
ไปดีกว่า ลูนกูมอส
Sir,
ไอ้มอสลูนกู
what's your command?
ไอ้มอสลูนกู
Affirmative.
ไอ้มอส
Request backup.
ทำไมมอสแม่งเป็นคนชั่วร้ายอย่างนี้วะ
An ally has slain the turtle.
Is not a game.
ข้าเล่น ปิ้ว เชียว ฉันจะข้าได้ยาขวดที่สองแล้ว
Sir, what's your command?
ข้าต้องแอบก่อน <laughs> โอ้ด้านบนนะครับ ยุนเจ้าไปกันด้านบนนะครับโอ้เรายังไม่มีรูนนี่หว่า
Launch attack.
ชิบหายแล้วรูนกูอยู่นี่ด้วย วันติใส่ก่อนแล้วกูตีก่อนแล้ว นี่แน่
Initiate retreat. An enemy has been slain.
ข้าเจ้ารูน
Sir, what's your command?
An enemy has been slain.
โอ้โหไซคอบ
Enemy has been
กูสงสารมึงเลย
Not a game.
เดี๋ยวดูเป้าหมายค่ะ ไลลา 24 นาฬิกา ข้ารอก่อน
Request backup.
มันตุดิงตุดิงตุดิงกัน แล้วโอ้โหออโรล่าลงออสนะครับมีไลลาอยู่ข้างหลังอ่ะ
What's your command?
นี่ไงนี่ไงไลลา หนีหนี เข้าไปเล่นไลลาครับ
Rampage.
ตีป้อมแล้วจบแล้ว ก็แรงอยู่นะ
Victory!
ถามว่าแรงไหมมันก็แรงนะอย่างที่เห็นนะแต่ก็ มันเดี๋ยวมันต้องลองไปลอง test เอาอีกทีหนึ่งครับว่าเวลาเนี่ยที่เราออกแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันเนี่ย มันเพิ่มความแรงจริงเพราะว่าเพิ่มความแรง35ไงแต่ไอเจาะเกาะเนี่ยเราวัดไม่ได้ว่ามันตันที่เท่าไหร่ไงเพราะว่าถ้าถามเอาจริงๆแล้วแฟนนี่เวลาใช้ skill เนี่ยมันก็ไม่ติดคีอยู่แล้วไง <laughs> เอาเป็นว่าก็มาลอง test เล่นดูให้ดูกันขำๆนะครับ ว่าเกียร์ส้นตีนแบบเนี้ย มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ โหได้ MVP ด้วย นาดานนะ